เป็นมือใหม่อยากเปิดร้านใน Delivery อยากเริ่มต้นอย่างมั่นใจ ต้องจัดโปรยังไงให้ดึงดูดลูกค้ามากที่สุด วันนี้เรามาแจก 5 สูตรโปรโมชั่นพื้นฐานที่ช่วยเพิ่มยอดขายให้ร้านของคุณได้ง่ายๆ แบบได้ลูกค้าประจำกลับมาซื้อซ้ำแน่นอน วันนี้เรามีคำตอบให้ครบ 1. โปรเมนูประจำวัน อีก 1 โปรที่ช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้กับร้านของคุณ โปรนี้เนี่ยง่ายมากๆครับ แถมลูกค้ายังชอบด้วย เพราะได้ลองเมนูใหม่ในราคาพิเศษ เช่น วันจันทร์ข้าวมันไก่ลด 10% วันพุธข้าวมันไก่ทอดคู่โค้กลด 15% วันศุกร์ข้าวยำไก่แซ่บลด 10% ลูกค้าเนี่ยจะรู้สึกว่าทุกวันนี้เนี่ยมีสิ่งใหม่ๆ ให้รอคอยและคุ้มค่าที่จะสั่ง 2. โปรส่งฟรีในระยะ เพิ่มโอกาสในการขายและกระตุ้นยอดสั่งซื้อเฉลี่ยต่อออเดอร์ ช่วยดึงดูดลูกค้าที่อยู่ใกล้ร้านของคุณมากขึ้น เช่น จัดส่งฟรีเมื่อมียอดสั่งซื้อขั้นต่ำ 200 บาท ในระยะ 3-5 กิโลเมตร และโปรนี้ยังช่วยเพิ่มโอกาสที่ลูกค้าจะสั่งซ้ำอีกด้วย เพราะถ้าราคาสินค้าไม่แพง ไม่มีค่าส่ง ลูกค้าก็อยากจะสั่งซื้อบ่อยขึ้น 3. โปรลดราคาเวลาเร่งด่วน เพราะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ลูกค้าหิวทำให้ตัดสินใจสั่งอาหารได้ง่าย เช่น ลด 10% เฉพาะช่วงเวลาเที่ยง 11 โมงถึงบ่ายโมง กระตุ้นให้ลูกค้ารีบตัดสินใจสั่งซื้อทันที เพราะมีเวลาจำกัด และเราสามารถเพิ่มข้อความโปรโมทในแอป เช่น Flash Sale หรือลดพิเศษเที่ยงนี้เท่านั้น สร้างความเร่งด่วน และดึงดูดสายตาลูกค้า 4. โปรเมนู Exclusive เฉพาะ Line Man จะทำให้ร้านของคุณดูพิเศษกว่าใคร ให้ลองคิดเมนูพิเศษที่เหมาะกับร้าน และอย่าลืมใส่คำว่า Exclusive หรือเฉพาะ Line Man เพื่อเพิ่มความดึงดูด 5. โปร Party Pack โดยนำเมนูขายดีรวมกับอาหารกินเล่น มาจับคู่กับเครื่องดื่มโค้กจัดเป็นเซตสำหรับ 3-4 คน เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกคุ้มค่า และถ้าร้านสมัครเข้าร่วมกับ Line Man แล้วมาจอยแคมเปญมื้อพิเศษอร่อยซ่ากับโค้กทำโปรโมชั่นปังๆ จับคู่เมนูเด็ดของร้านกับโค้กแถมได้สิทธิพิเศษอีกเพียบ ลองนำ 5 เทคนิคโปรโมชั่นนี้ไปปรับใช้กันที่ร้านดูนะครับ